โอเค ตอนนี้เราไม่อธิบายอะไรนะคะ ผิงมาข้างหน้าเร็ว เออ อยู่ตรงนั้นแหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ผิงก็จะมา เอ่อทำภารกิจนะคะ คือทำภารกิจ
โอ้ยหยุดพูดเถอะ
ฮาโลวีนค่ะ
หยุดพูด
แค่นี้นะคะ
เร็วเร็วเร็วออกมาข้างหน้า เดี๋ยวเราจะถ่ายหน้าคน ทุกคนมองนะคะ หมามองค่ะ
แล้วเอามาสิลูก
โอ้ย อายแทน อายแทนผิงว่ะ
นี่นะคะหมาก็มองนะคะ ไม่ใช่คนมองอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะนี่คือรถผักนะคะ รถผักกับข้าวกับผักคนค่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง หมาเมื่อกี้หมาตัวเมื่อกี้ก็มองนะคะ ต่อไปจะไปเล่นสนามเล่น จากรถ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 
ไปก็ถึงที่สนามเด็กเล่นแล้วค่ะตอนนี้
หญิงกำลังจอดรถอยู่นะคะยังไม่จอด
โอ้ยพี่ตื้อตื้อตื้อ
ไปเลยค่ะข้ามทางนี้เลย เหลือค่ะ
ค่ะ
โอ้ยค่าทางดีๆเลย
อันนี้ก็ออมนะคะ ออมคนเดิมนะคะ จากที่
โอ้ยอายคน
นะคะ
โอ้ยไม่อธิบายอะไรเลยปะไม่ชอบ
อืม
<laughs> ไป
ตึ๊ด
เออเออออมถ่ายได้ปะ
คือนางอายนะคะ
เป็นไงบ้างคะคุณผิง
แน่แน่แน่ ทำหน้าดีๆ ทำหน้าดีๆ
อ่ะดีๆอ่ะทำแบบว่าสบายๆค่ะ
อุ้ยตกใจ
อะไรคะคุณผี น้าผี
นี่ค่ะสบายมากเลย
คนดูดิไปยืนให้คนเขาดู
แล้วคุณก็ใส่ผ้ากระผ้าปิดปากอันผ้าหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ
น่ากลัวมากๆเลยนะของคนนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เขาตัวเตี้ยนะคะ ดูเขาเล่นสิคะ
ต้องเข้าใจค่ะ
เจ้าเข้าใจค่ะเพราะว่าเป็นเด็กที่ไม่มีสารนิยม
ไม่มีมนุษย์นิยม
ไป
มีตาเด็ก
มา เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
ไอ้พูด
มาเล่นเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
นะคะก็จะมาเล่นกันนะคะ ตอนนี้ออมจะเล่นนะคะ ตอนนี้พี่ได้กำลังจะมาถ่ายนะคะ
ไปมาพี่จะเลยพี่จะเลย
โดเขาชื่ออะไรวะ
เขาชื่อพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ต
อ๋อเหรอ ถอดหน้าดิคะ
กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ที่จริงเราแต่งหน้าผีนะคะ แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู
คนที่ถ่ายกล้องอยู่แบบ
ชัดๆโอ้ยชัด
แบบว่าแซ่บมากๆเลยนะคะ
แซ่บเซิบอะไรคะไม่ใช่ส้มตำค่ะ ต่อไป
อ่าเดี๋ยวจะไปที่ขึ้นเล่นอื่นกันนะ
ไปปีนอันนู้นไป
ปีนอันนู้นเหรอคะได้เลยค่ะ เดี๋ยว
ปีนช้าๆนะปีนช้าๆนะผิง
เดี๋ยวพูดพูดเนี่ยถ้าใน
เวงกูเล่น
ถ้าในเนี้ยถ้าในเนี้ย ปีนไม่ได้อ่ะ
หนึ่ง สอง
เยอะ
ขาบ้านเหรอ
สี่
ใช่น้ำหนักเยอะ
ห้า เป็นวะ
น้ำหนักเยอะ
ไอเป็นวะ
ปีนช้าๆปีนช้า
แปด เก้า
เดี๋ยวปีนให้ค่ะแป๊บหนึ่ง
กูอยากตายตั้งแต่ตอนแรกอะ
เดี๋ยวลงก่อนแป๊บหนึ่ง
สอง สาม ไปเลยเลยเริ่ม
เหลือสี่นาที ปีนขึ้นไปวันนู้นก็ได้
กูอยากตาย
ได้ได้ได้
สิบแปดเอเก้ายี่สิบแล้วว่าพี่น้ำแบบปั่นไม่ปั่นไม่ได้นะ
แล้วก็หันมาทางนี้
ๆหันไปทาง
เอ้ยไม่ใช่
อ่างหันหน้าไปทางคนเด้
กูอยากตายมึงฆ่ากูที
ไม่
หันหน้าไปทางคนค่ะ
จ้อง
ยืนลงสูง
ยิ้มเลยยิ้มฉีกปากเลยค่ะ
ไม่ต้องอะไรคน ถ้าเกิด
ฉีกยิ้มให้คนดูสิ
ถึงเลเวลสามปุ๊บก็จะแทงหลังทีแล้วก็
มันจะ
ก็อยู่นั่นนั่งที จ้องไปเรื่อยเหมือนนั่งดูวิวอยู่
จ้องไปเรื่อยจ้องไปเรื่อย
ทิวทัศน์ควายแบบ
ตลก